So one, two, three, take my hand and come with me because you look so fine and I really wanna make you mine. I said you look so fine and I really wanna make
ที่สองของรายการพี่เผือก
ครับผม
นะคะ วันนี้เรานำของมาอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมายเลย
ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะพี่เผือก
อ่าเป็นยี่ห้อโคเมตนะครับ
ค่ะเขียวๆแบบนี้
อ่าผลิตภัณฑ์จากประเทศเจแปนนะครับผมนำเข้า
เจแปนคือ
ประเทศญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
อ่าครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม
ใช่ค่ะ ในภายใต้ชื่อนำของสายอากาศคุณภาพชั้นนำของแท้จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง
อ่า ครับผมอ่าเอส
นะคะ
เอ็ม เอส มาครับคุณหนูนาครับ
ค่ะ ชอบพี่ๆทั้งสองคนเลยนะคะ
ครับผม
คุณชินขอบคุณคุณชินค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะยินดีนะคะสำหรับที่เรารับคำติชมนะคะพี่เผือก
ครับผมก็สามารถส่งเอส
อือฮึ
เอ็ม เอส กันแบบนี้เข้ามาได้นะครับที่เบอร์
อือฮึ
สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ นะครับผม
ค่ะ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์
ครับผมหมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หก ห้า เจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ด นั่นเองนะคะใช่ค่ะ
ครับผม
เห็นเขียวๆแบบนี้ เรามาพูดคุยในเรื่องของตรงหน้าเราดีกว่าพี่เผือก
ครับผมมีอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้เราเป็นเราเป็นเขาคือกูรูผู้รู้
ครับผม
แต่ว่าอาจจะอธิบายทั้งหมดไม่ได้ เอ๊ะคุณคุณจะทำอะไร ไม่ได้นะ เดี๋ยวคุณผู้ชมสับสนว่าคุณจะกินเข้าไปไม่ได้นะคะนะคะ เกิดอะไรขึ้นเอ่อตอนนี้ก็คือในเรื่องของโคเมตเนี่ยเขาดังในในเรื่องของสายอากาศคุณภาพชั้นนำ
ครับผม
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
สายอากาศคำขยายความสำหรับสายอากาศนิดนึง
สายอากาศนี้ก็เป็นก็เป็นเป็นเป็นเครื่องส่งกำลังที่ส่งออกนะครับจากเครื่องไปนะครับเป็น
อือฮึ
หมายถึงถ้าเรียกเรียกบ้านๆก็คือเสาอากาศ
เสาอากาศนั่นเองแต่ว่าศัพท์ที่ถูกต้องเราต้องเรียกคำว่าสายอากาศนะ
อ่าเสาอากาศนั่นเองครับ อ่า ถูกต้องครับ
นะคะสำหรับที่เราอยู่ตรงหน้านี้ค่ะพี่เผือกอ่ะขอขอดูเป็นชิ้นๆเลยดีกว่า
ครับผม
วันนี้เราเรานำมาก็คือสายอากาศเน้นในเรื่องของสายอากาศสายอากาศมีกี่ชนิด
ครับผม มีหลายชนิดมากมายเลยทีเดียวมีหลายยี่ห้อ
อ่า แล้ว ใช่แต่ว่าเราไม่คุยถึงยี่ห้อไหนเลยวันนี้เราคุยยี่ห้อโคเมตอย่างเดียว
ครับผม ครับผม อ่าวันนี้เราเอาของญี่ปุ่นมาโชว์
ถูกต้อง
ครับผม
นะคะเอ่อที่อยู่ตรงมือนี่ค่ะคุณกวางเห็นเนาะโอเคที่มือที่มือนี้เขาเรียกว่าสายสายอากาศชนิดติดตั้งรถ
ติดตั้งรถเป็นรุ่นอะไรเอ่ยรุ่นอะไรเอ่ย
เอ่อที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ค่ะเขาเรียกว่า ซี เอช เอ่อ ซี เอช แอล
ครับผม
หนึ่งเก้า บี
อ่า
บี ก็คือ black สีดำแบบนี้
แบล็กสีดำมีดำและก็ขาวถูกไหม
ถูกต้อง ล่าสุดที่เห็นอยู่ในสต็อกที่สาขาราชพฤกษ์ไม่ยังไม่มีสีขาวค่ะจริงๆมีค่ะแต่ว่ายังไม่เห็น
ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็เป็นที่ต้องการมากอยู่ในขณะนี้ด้วยเพราะว่าด้วยความที่เขา
อือหือ
slim อ่ะ
คืออะไรเอ่ยสลิม
ไม่ใช่สลิมนะสลิมเป็นสีก็ไม่ใช่นะ
สลิมคืออะไรครับ แปลว่า
สลิมคือจะบาง
อ่า
บางสไลด์รูปร่างแบบผอมเพรียว
ครับผม
นะคะจะแตกต่างกับเสาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเสาที่เป็นโคนโคนที่แบบหนานิดนึงโคนใหญ่นิดนึง
คนใหญ่ๆครับผม
นะคะอันนี้เราจะเรียกว่าเสาเป็น half wave
ครับ
นะคะ quarter wave เราก็มีนะคะเสา quarter wave คือตรงนี้ เราจะแยกประเภทกันออกไปแต่ละรุ่นพี่เผือก
ครับผม
อ่ะอันนี้เรามาคุยเรื่องสายอากาศนะ
ครับ
ถูกต้องนะคะส่วนการที่เราจะใช้งานพี่เผือก
อ่ะใช้งานยังไง
เรา งานญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความถี่ที่เริ่มต้นตั้งแต่ความถี่หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
จนถึงย่าน ยู เอช เอฟ คือสี่ร้อยสามสิบ
สี่สี่สามศูนย์นั่นเอง
ถูกต้อง
ก็สามารถใช้ได้สองแบรนด์เลย ถูกไหม
ถูกต้องแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้นอกเหนือความถี่หนึ่งสี่สี่
อ่า ครับ
เราจะสามารถที่จะตัด ตัดแล้วก็ตามความถี่ที่คุณผู้ชมใช้อ่ะ
ภาษาช่างก็คือ match
แมทให้ใหม่
อ่ะ match ให้เป็นความถี่สมมุติว่าเป็นกู้ภัยก็เป็น
อ่ะ
match เป็นหนึ่งหก
ไอ้กู้ภัยหนึ่งหกอ่าใช่
อ่า สามารถ match ได้ด้วย
ถูกต้องแจ้งได้เลยว่าใช้หนึ่งหกเราก็จะทำให้พอดีเป๊ะเลยหนึ่งหกนะคะ
ครับผมเอา ครับ ครับผม
ค่ะแล้วสำหรับในเรามาพูดถึงเรื่อง match แล้ว
อ่า
เรามาดูถึงเครื่องที่เราสามารถที่จะรู้ว่า match ลงหรือไม่ลง
อ่าครับผมมันมีมันต้องมีเครื่องวัดด้วยถูกไหมครับอ่า
เป็นอุปกรณ์ ถูกต้อง บางท่านนี่กำลังงงสงสัยค่ะว่าเอ๊ะในการติดตั้งของเราในส่วนของกวางพูดได้ เอส เอ็ม เอส ว่าอะไรคะ
อ่าเป็นสายส่งสัญญาณวิทยุอย่างเดียวเปล่าคะ
หรือเปล่าคะ
อ่าทั้งรับทั้งส่ง
ใช่ค่ะทั้งรับทั้งส่ง
ทั้งรับทั้งส่งเลยนะครับก็
ค่ะ
สายอากาศมันก็จะรับดีส่งดีก็บางทีมันก็ไม่ขึ้นอยู่กับสายอากาศ
ถูกต้ององค์องค์ประกอบรวมๆในเรื่องของการใช้วิทยุสื่อสารเสาตัวนี้หรือสายอากาศยังไงก็ตามแต่ที่เราเรียกกันเนี่ย
อ่า ครับผม ครับผม
องค์ประกอบต้องอยู่ที่วัสดุในการทำก็คือในเรื่องของวัสดุของสายอากาศ
ครับ
สายนำสัญญาณ
ครับผม
สายนำสัญญาณคือแบบไหนพี่เผือก
สายนำสัญญาณก็จะเป็นแบบนี้อ่านี่คือเป็นสายนำสัญญาณนี่นะครับเป็นสายนำสัญญาณมันก็จะมีหลายรุ่นมีเล็กมีใหญ่แล้วแต่จะ
อ่า ค่ะ ถูกต้องแต่ว่า
แล้วแต่จะใช้กัน
ของโคเมตนี่เขายังไงต้องเป็นยี่ห้อโคเมตนะคะพี่เผือกสำหรับสายอากาศ
อ่ายี่ห้อโคเมตเนี่ยเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับสายนี้สายนี้ก็คือ
อือฮึ ค่ะ
ไว้สำหรับ ติดรถอ่าพ่วงพ่วงกับตัวนี้ได้เลย
ถูกต้อง ใช่
ครับผม
อ่ะฮะ
ตัวนี้นะเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะครับนี่เป็นสายนำอากาศของยี่ห้อโคเมตเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ
คือสายนำสัญญาณของโคเมตนะคะ
ครับผม
ค่ะของเขาจะมีขั้ว ที่แน่น ชีนวัสดุค่อนข้างที่จะเงินนะคะอันนี้คือขั้วเงินอย่างดีเลยสแตนเลสเงินอย่างดีเลยผสมกันแล้วก็วัสดุของด้านในเป็นทองแดง
ครับผม
นะคะถามว่ายี่ห้อโคเมตเนี่ย แบรนด์นี้เรามาจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้านี่มาจากประเทศญี่ปุ่นหมดเลย
ใช่ครับผม
นะคะยกเว้นตรงนี้ อันนี้คุณมาจากไหน อ๋อประเทศไทย
อ่า
โอเคมาจากกวางพูดได้นั่นเองนะคะค่ะของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว
ครับผม
นั่นเองนะคะอันนี้ในเรื่องของสายอากาศแบบชนิดติดรถ
ติดรถ
ถูกไหม
อ่ะติดรถเสร็จแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากติดบ้านนะครับ
ค่ะ ติดบ้านทำยังไงเราก็มีแบบติดบ้านด้วยพี่เผือก
อ่ะ แบบติดบ้านนะครับนี่เลยอย่างยาวมากเลยตัวนี้อ่า
ใช่แล้ว อ่ะ ติดบ้านอันนี้เขาเรียกว่าเสาอะไรคะพี่เผือกเอ๊ะหันหน้าออกมาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าจะสลับทางกันนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นรุ่น
อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวจะไม่เห็นรุ่นกัน
อย่างนี้ถูกไหมกล้องถูกไหมครับ
ค่ะ
กลับหัวไหม
อ่ะเรากลับกันต่อหน้าต่อตานี่เลยโอเคค่ะตรงนี้เรียกว่ารุ่นอะไรพี่เผือก
อ่า ก็รุ่น จี พี สองหนึ่งหนึ่งนะครับ
สองหนึ่งเจ็ด
เอ้ยสองหนึ่งเจ็ด
นั่นไง
สองหนึ่งเจ็ดนะครับนี่เห็นไหมครับ
นี่แหละ จี พี สองหนึ่งเจ็ด นะคะ
ครับผม
ค่ะเป็นเสาที่ใช้ได้ทั้ง
ย่าน V ย่าน U แล้วก็ ซี บี
ซี บี ด้วยเหรอ
คือ ดำแดง
แล้วก็ ยู เอชเอฟ
แล้วก็ยู เอช เอฟ ก็สี่สามศูนย์นี่เองนะครับ
ค่ะค่ะอันนี้เป็นถ้ามองจากจากที่รุ่นที่เราใช้เดิมมันจะเป็นเรียกว่า
เป็นเสา
ซี พี ยี่สิบสอง อี ไหมที่เราตัวแทนกันไหม
ไม่ไม่ไม่
จริงๆแล้วหรือว่า F F ยี่สิบสาม
ก็ประมาณนั้นประมาณ เอฟ ยี่สิบสาม
อ๋อค่ะเป็นเสาติดบ้านนะคะคุณผู้ชมเข้าใจผิดนิดนึงอันนี้คือสายอากาศชนิดติดบ้าน
ครับผม อ่านี้แบบติดบ้านนะครับ
ประจำที่ว่างั้น
ครับผม
นะคะ ก็สำหรับนักวิทยุสมัครเล่นอันนี้ก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากับเราได้เลยนะ
อ่า ครับผม
อันนี้คือราคาพิเศษค่ะวันนี้เรานำมาเนี่ยสำหรับในการใช้งานตรงนี้ค่ะเกณฑ์ขยายพี่เผือก
เกณฑ์ขยายนะครับนี่เลยต้องดูดูตรงนี้เลยเกณฑ์ขยาย
เจ็ดจุดแปด
อยู่ที่อยู่ที่ซองเลยนะครับอยู่ของคอมเมดเขาจะมีติดอยู่ที่ซองอยู่แล้วนะครับนี่เกณฑ์ขยายอยู่หก
ใช่แล้วล่ะค่ะ เจ็ดจุดแปดพี่เผือก
หกจุดหกจุดห้า ดี บี ไอ ของหนึ่งสี่สี่
อ๋อ
อ่าแล้วก็ของ เจ็ดจุดแปด นี้จะเป็นสองสี่ห้า
โห
อ่าแล้วก็ของสี่สามศูนย์ก็จะเป็นเก้า เก้า ดี บี นะครับ
โอ้เดี๋ยวนะตามที่คุณผู้ชมมีการศึกษาข้อมูลอยู่เดิมแล้วที่เราจะคุยถึงเนี่ยเราขออ้างอิงนิดนึงก็เป็นยี่ห้อไดมอนด์
ครับ ครับ
ที่มีการใช้งานอยู่แต่คุณสมบัติ ของโคเมตญี่ปุ่นแท้แน่นอน
ครับผมยี่ของแท้แน่นอน
แน่นอนแล้วก็สามารถใช้งานกับเครื่องสีแดงได้ด้วยนะ
ครับผม
นะคะตรงนี้เราเรามี ช่างเทคนิคที่จะมาอธิบายในเรื่องของสินค้าโคเมตเนี่ยเดี๋ยววันต่อๆไปเราจะเรียนเชิญมานะคะคงต้องเป็นอาจารย์หนุ่ม
ครับผม อ่า
ว่าใช้งานยังไงคุณจะต้องติดตั้งแบบไหนให้คำแนะนำดีๆเลย
ครับ
นะคะพี่เผือก
ก็ เอส เอ็ม เอส มาครับคุณหนูนาครับ
ค่ะ
บอกว่าพี่พี power ครับหายไปไหนอีกแล้วคะ
หายไปไหนอีกแล้วคะอันนี้คือ
อ่าพี่พีกลับเมืองการไปแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
ติดธุระอยู่นะครับ
ค่ะค่ะเราจะเรียกว่ากลับมาในสู่ของเรื่องเสาต้นนี้นะคะหรือสายอากาศชนิดติดตั้งประจำที่ที่บ้าน
ครับผม ครับ
ประจำที่อ่ะก็คือที่บ้านหรือว่าสำนักงานก็ได้นะคะเขาเรียกว่า
อ่า
band ต่างๆที่มันใช้ร่วมกันเนี่ยค่ะพี่เผือกเขาเรียกว่า
อะไรนะเป็น
single sideband นั่นเอง
อ่า single sideband อ่ะ
นะคะ band อ่ะฮะเราสามารถที่จะ ใช้งานได้หลายๆ band
ครับ
นะคะนั่นเองค่ะ อ่าเรามาเวลาเรามีน้อยไงใช้สอยประหยัดพี่เผือกนะคะมีเสาติดบ้านอีกไหมด้านนั้น
อ่ะ ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วอ่ะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของ
อ่าตอนนี้ เอส เอ็ม เอส นะครับถามมาว่านะครับพี่กวางร้อนไหมจ๊ะอ่ะพี่กวางร้อนไหมไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลยนะคะเราภูมิใจนำเสนอสินค้าที่นำมาจากกวางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะนะคะค่ะ
อ่า ครับผม
กลับมาในเรื่องของสายอากาศชนิดติดรถกันบ้าง
อ่าครับผม
นะคะ ที่เราอยากแนะนำเลยนะคะ ฮอตมากรุ่นนี้
ซุปเปอร์บีม
ซูเปอร์บีมฮอตมากเลยพี่เผือก
ครับผม
ตัวนี้ใช้เป็นความถี่นักวิทยุสมัครเล่น นะคะ ในรุ่นของ ซี เอส บี เจ็ดพันห้าร้อย อืมเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็น เอ๊ะเอาไงดี อย่างนี้ดีกว่าไหมอย่างนี้ได้ไหม อ่า เจ็ดพันห้าร้อย นี้นะคะ ตัวนี้ค่ะก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของนักวิทยุสมัครเล่น ได้เลยค่ะพี่เผือกแล้วก็ สังเกตไหมว่าเสาของต่างประเทศเนี่ย
ครับ
สายอากาศต่างประเทศเนี่ย จะไม่มีตัวล็อกที่ฐาน
อ่า ครับผมจะไม่มีตัวล็อกครับ
จะต้องระวังหายกันนิดนึงเพราะว่าหายกันเยอะมาก
ครับผม
นะคะ ดึงออกมาดิใช่ไหมคะ
นอนครับนอนนอนนอนกล้องไม่เห็นครับกล้องไม่เห็นนอนนอน
นอน โอเคให้ดิฉันนอนใช่ไหมคะ
นอนอย่างนี้
ค่ะ นี่คือเป็นรูปทรง
ให้ผมถือไว้นะอ่ะ
รูปทรงต่างๆที่ที่เรานำมาหลายๆทรงด้วยกันอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นทรงที่
นี่นะ
ได้รับมาตรฐานในการใช้งานทนทานพอสมควรเลยนะคะ อ่าฮะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นี่ใช้งานเป็นไงพี่เผือก
อ่ะ อ่ะก็รุ่นนี้
การตอบการตอบรับ
การตอบรับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ทางภาคใต้ใช้ดีมากเลยขายดีมากเลยที่บูธนะครับ
ค่ะ อ่า ที่บูธนี่กระบี่เอาไปด้วยปะ
อ่าไปครับผม
เอาไปด้วยนะคะที่บูธเรานำไปด้วยนะคะสำหรับท่านคุณผู้ชมท่านใด
ครับผม
นักวิทยุสมัครเล่นที่เราได้พบเจอคาราวานกวางพูดได้อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหากันได้
ครับ อ่า
สำหรับสินค้าที่ทางกวางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้นำไป
ครับผม
สามารถมัดจำหน้างานได้ไหมพี่เผือก
ได้ครับผมสามารถมาจำได้หน้างานได้สำสำสำหรับที่ของไม่มีนะ
อืม
อ่าเราสามารถส่งไปทีหลังได้นะครับ
ถูกต้องแล้ววันนี้เป็นในเรื่องของการนำเสนอค่ะส่วน
อ่า
เอส เอ็ม เอส ค่ะพี่เผือก
อ่าสามารถไปดูสินค้าที่ร้านได้เลยใช่ไหมครับถูกต้องครับ
ถูกต้องที่สุดเลยนะคะ
อ่าหรือโทรสอบถามไปที่เบอร์
ศูนย์สองค่ะสองสองสอง สามสามสองสอง
ครับผม
อันนั้นคือสาขาแยกศาลาเฉลิมกรุง
อ่าครับผม
ส่วนสาขาราชพฤกษ์นะคะตรงจุดนี้ค่ะ
ครับ
สี่สามสอง ศูนย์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 
อ่าหรือเว็บไซต์
เว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท Kwang Ham ดอท คอมนั่นเองนะคะ
อ่าดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท Kwang Ham ดอท คอม นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
อ่า เอสเอ็ม เอส มาอีกแล้วบอกว่าว้าวว้าวพี่กวางพูดได้มาแวว
มาแววมาแวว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 ค่ะ อ่ะเรามาดูเรื่อง เราพูดถึงเสาติดรถกันแล้วติดตั้งประจำที่ของรถแล้วนะ
ครับ
เรามาคุยถึง เสาสไลด์
อ่า
หรือเสาชัก ใช้งานแล้วต้องชักเลยนะ
เสาชักเป็นยังไงครับคุณหนูครับ
ใช้แล้วก็ชักอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อ่ะพี่เผือกดูอ่ะแบ่งกันตัวคนละต้น
นี่นะครับ
ถูกต้อง
พี่กวางเห็นไหมครับ
เห็นค่ะตาเบลเลอร์
นี่นะครับนี่นะครับ
ตาคุณใหญ่มาก
นี่นะครับเสาชักนะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ
แงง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 ไม่ใช่นะคะเป็นการนำเสนอที่ผิดค่ะคุณผู้ชมคะในการใช้งาน ในการใช้งาน ให้สไลด์ขึ้น พี่เผือกรู้ไหมนี่กี่ท่อน
สิบท่อนมั้งครับ
สิบท่อน
ถึงไหมครับ
ถึงค่ะ ถ้านับโคนมันด้วยนะ นะคะนี่คือเสาสไลด์
อ่า
โคเมต ซี เอช เก้าเก้า
ตัวนี้พิเศษยังไงครับคุณหนูนาครับ
พิเศษก็คือสังเกตว่าจะโคนโคนของเสานี่ค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
โคนของเสาเนี่ยจะมีบอกเป็นเมกะเฮิรตซ์อยู่เหมือน เป็นกราฟอ่ะพี่เผือกเห็นโคนไหม
อ่า ครับผม
อ่าจะเป็นกราฟแจ้งเลยว่าในการใช้งานเนี่ย สำหรับการใช้งานเนี่ย จริงๆเรามีช่างเทคนิควันนี้เรามายั่วน้ำลายคุณผู้ชมนะ
ครับ อ่ามาย้อนน้ำลายเฉยปกติเนี่ยไอตัวเนี้ย มันชักได้หลายความถี่ด้วยนะ
อืมทักยังไง
ตัวเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยครับเขาจะมีบอกบอกบอกอยู่นี่ครับว่าความถี่นี้ให้ชักลงมากึ่งหนึ่ง
อืม กึ่งหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยให้ชักลงเท่านี้จะใช้ความถี่นี้อ่าแล้วก็ความถี่นี้ก็ใช้ชักลงมาอีกอย่างเงี้ยมันสามารถ
อ่า อ่า ปรับ
ใช้ได้หลายแบนด์ปรับได้หลายแบนด์
มันเลิศมากเลย
อ่าครับผม
สุดยอดเลยนะคุณใช่ไหมึ
ซ่งเสาเสารุ่นอื่นเนี่ยก็จะ ชักแล้วก็ใช้ความถี่เดียว
ชักแล้วก็ชักเลย
อ่าชักแล้วชักเลยพวกนี้จะชักขึ้นขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็จะใช้สี่สามศูนย์ขึ้นไปอีกก็จะใช้หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปชักขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับและที่สำคัญนะ
อืม ค่ะ
ปกติเสามันจะเอียงไม่ได้นะ
คืออะไรอ่ะ
เสามันจะเอียงไม่ได้แต่ตัวเนี้ยสามารถปรับเอียงได้ด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ยครับอ่าอันนี้อันนี้นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
สามารถ อ๋อ
อ่านี่เห็นไหม
เฮ้ยอันนี้ก็มีไหนๆแล้วก็ไม่น้อยหน้าพี่เผือก
อ่า อันนี้ถ้าปกติที่เสาที่ติดเครื่องอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มันจะเอียงไม่ได้
ถูกต้อง
อ่ามันอันนี้อันนี้เป็นความสามารถของเสาโคเมต
ถูกต้อง
อ่าเขาจะเอียงได้
แล้ววัสดุเขาแข็งแรงมากเลยนะ วัสดุก็เลิศนะในในเมื่อพูดถึงการหักเสาแล้วนี่พี่เผือกดูนี่
อ่า อันนี้เป็นเสาติดรถ
ติดรถก็หักได้
อ่ามันพับได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
อ่านี่มันก็หักได้นะ
ครับผม
ถูกต้อง
ไว้สำหรับรถใครที่ติดไปแล้ว เวลาเข้าห้างมันอาจจะสูงเกินก็สามารถพับได้
เข้าห้างหรือเข้าสถานที่ใดๆก็ตามที่
ครับผม
จิ้มตาทีเนาะ จิ้มตา <laughs> เข้าห้างหรือสถานที่ไหนๆที่รองรับระดับสมมุติไม่เกินสองเมตรใช่ป่ะหรือเมตรห้าสิบเมตรสี่สิบอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะพับแบบนี้ได้
ครับ ครับผม
โอ้จริงๆแล้วเสาแบบนี้เราจริงๆแล้ว เขาส่วนใหญ่นะถ้าผลิตในไทยนะ ไม่มีแบบนี้
จะพับไม่ได้ไม่มีพับได้ครับผม
แน่นอนสุดๆเลยนะคะค่ะแล้วก็เรามี สิ่งที่ยังไม่ได้พูดอีกช่วงหน้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่เผือก
อ่ะ ช่วงหน้าก็รอติดตามชมอีกครับผมตอนนี้หมดเวลาเบรกแรกเบรกสองกันครับ
ได้ <laughs> พักสักครู่ค่ะ
Well, it's a one, two, three, take my hand and come with me because you look so fine and I really wanna make you mine. I said you look so fine and I really wanna make you mine.